ไปดูนะคะว่าเชฟคนนี้เขาทำอะไร
อืม
จากเคยเป็นเชฟโรงแรมตอนนี้ค่ะแกมาขายเบอร์เกอร์
อ่าทำเบอร์เกอร์ขาย
ทำเบอร์เกอร์ขายเอาความรู้จากการเป็นเชฟโรงแรมแต่ดูกระทะก่อนนะคะ
อ่า
อันนี้ไม่ใช่โรงแรมแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นกระทะแบบบ้านๆเลย
ครับ เอ้ยกระทะอย่างเงี้ยอร่อยเจียวไข่ก็อร่อยคุณรัชนี
อร่อยใช่ไหม แต่ถ้าโรงแรมเขาก็จะเป็นกระทะใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยค่ะและแกก็ตั้งชื่อของแกว่าเสน่ห์เบอร์เกอร์
เออ เออ snail หรือเสน่ห์
เสน่ห์
เออถ้า snail แปลว่าเล็บเนาะ
เสน่ห์
ครับ
เสน่ห์ก็คือชื่อของพี่เขาเองนั่นแห่ละ
อ๋อพี เสน่ห์
แกชื่อพี่เสน่ห์นามสกุลอาสานะคะอายุสี่สิบเจ็ดนะคะ
อ่า ครับ
ก่อนหน้านั้นเป็นเชฟของรีสอร์ทและโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายเจอโควิดเข้าไปค่ะก็เลยมาขายเบอร์เกอร์
อืม อ่า อ
เบอร์เกือร์เนี่ยมีทั้งเนื้อหมูมีทั้ง
ม
ขนมปังอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแต่ว่าสูตรของแกต่างนะเพราะว่าแกได้ความรู้ได้วิชามาจากเพื่อนที่เป็นเชฟในอาร์เจนตินา
อ่าฮะ อ่า โอ
ก็เลยมาประยุกต์รส้ชาติปรากฏว่าเอ้าถูกปากคนเอเชีย
อันนี้เป็นสูตรอาร์เจนตินาเหรอ
อาร์เจนตินาเลยค่ะนี่นี่นี่
ว้าว โอ้โหผมต้องชีเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
โอ้โหเสียดายเนาะพี่ชมพูแกอยู่เชียงรายนะ
อยู่ที่ไหน เชียงรายเดี๋ยวผมไปถ่ายรายการที่เชียงราย
ไปเมื่อไหร่ไปเมื่อไหร่
ผมต้องตามไปกินร้านแก
แกชื่อพี่เสน่ห์เบอร์เกอร์นะคะอ่าถ้างั้นคุณ
อ่า อ่า
memory ไว้นะปลายเดือนนี้คุณไปเชียงรายคุณอย่าลืมไปหาแกนะ
ครับ อ่า
เนี่ยค่ะอ่ะฟังพี่เสน่ห์เล่าให้ฟังนะคะ
รสชาติไม่เหมือนใครครับ รสชาตินี้เป็นรสชาติของทางอเมริกาใต้เขาสอนมาครับผม ของประเทศอะไรจะปิ้งหมูหรือปิ้งวัวปิ้งแกะอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเขาทำเบอร์เกอร์เขาจะรสชาติอย่างเงี้ยครับ เป็นรสชาติที่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนที่อื่นครับ
อ่าแกจะขายอยู่ที่หน้ามูลนิธิสาธารณกุศลสงเคราะห์เชียงรายแล้วก็หน้าโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมอยู่ในเขตเทศบาลเชียงรายนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็แวะไปอุดหนุนได้นะคะแกขายเนี่ยวันละห้าสิบชิ้น
อืม ครับ อ๋อ อ่า
ชิ้นหนึ่งเนี่ยนะคะก็
กี่บาทกี่บาท
เออสามสิบ
สามสิบสามสิบห้าห้าสิบเฮ้ย
สามสิบบาท ไม่ไม่สามสิบสามสิบ
สามสิบบาทนะ
เนี่ยค่ะราคาเนี้ยสามสิบบาทสามสิบนี่ก็อิ่มนะ
อ๋อชิ้นละสามสิบบาท
วันวันหนึ่ง
ผมอยากกินเบอร์เกอร์เนื้อแกอ่ะ
อ่า
อ่า
มีหรือเปล่าไม่รู้กันว่าเฉพาะเนื้อหมูหรือเปล่า
เนื้อ
มีเนื้อด้วยเหรอ
มี
ไหนดูซิ
เอาคุณเป็นคนบอกเองเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ใช่เนื้อหมู
ฮะ
เนื้อหมู
มีเนื้อมีหมู
เนื้อหมู
มีเนื้อมีหมู
อันนี้หมูอ่ะอันนี้หมูอันนี้หมู
อ่า อ่า